พี่
ก็กำลังนั่งคิด คุยกันอยู่
ตอนแรกผมนึกว่าโขง โอ้โหกลิ่นตกมันหึงเลย
ใช่เหรอ วองเนาะ
กลิ่นตกมันหึงงาเดียวนครนายกครับ
พี่ต้องลงมาด้านล่างเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าที่ไล่ค่ะ พี่ต้องเพราะว่ารถข้างหลังติดเต็มเลย
โอ้โหกลิ่นตกมันแกแรงมาก ที่งาเดียวนครนายกครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ไปอีกไหม
โอ้กลิ่นตกมันหึงเลย อุ้ย อุ้ยตกใจเลย ตกใจรถ
พี่คะคันนั้นน่ะ พี่คันนั้นไม่ขยับรถเลย
วันนี้นะครับได้พบอีกหนึ่งพายตกมันพี่พายงาเดียวนครนายกนะครับมาที่ทุ่งกวางนะครับแค่ข้ามถนนนะครับช็อตเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากที่มาเมื่อต้นเดือนกันยายนนะครับที่ทุ่งหนองผักชีโป่งชมรมเพื่อนก็หายหน้าหายตาไปเลยนะครับมาพบวันนี้ครับข้ามถนนมากลิ่นตกมันหนักมากนะครับยังตกมันอยู่นะครับใน 2 เดือนนี้นะมีภารกิจได้เดินข้ามถนนฝั่งทุ่งกวางตะวันตกนะครับหลังพบพี่พายทองคำตกมันเหมือนกันนะครับห่วงบ่ายครับ